สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็ได้หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมานำเสนอบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็คือมีการคำนวณการได้เงินส่วนต่างที่ชาวสวนยางจะได้รับของเดือนตุลาคมนี้นี่เองครับว่าจะเป็นราคาเท่าไหร่ได้ไร่ละเท่าไหร่นั่นเองไปพบกับน้องเขาเลยนะครับ
ค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเช่นเคยนะคะเกี่ยวกับเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองค่ะจะเป็นวิธีการคำนวณนะคะของเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนว่ามีราคากลางอย่างไรกันบ้างค่ะสำหรับคลิปนี้ขอเป็นของเดือนตุลาคมนะคะขอทำแยกคลิปก็แล้วกันเพื่อความเข้าใจง่ายไม่ยืดเยื้อในคลิปนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะมาดูราคาประกันนะคะสำหรับยาง3ชนิดก็คือยางแผ่นดิบนะคะราคาประกันอยู่ที่60 บาทน้ำยางสดราคาประกันอยู่ที่57 บาทและก็ยางก้อนถ้วยนะคะราคาประกันอยู่ที่23 บาทนั่นเองค่ะ สำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะมียาง2ชนิดที่ได้รับการประกันก็คือยางแผ่นดิบและก็น้ำยางสดส่วนยางก้อนถ้วยราคากลางสูงกว่าราคาประกันนะคะก็คือราคายางก้อนถ้วยอยู่ที่24 บาท 21 สตางค์ส่วนราคาประกันอยู่ที่23 บาทค่ะดังนั้นก็จะคำนวณให้ดู2ชนิดนะคะมาเริ่มที่ยางแผ่นดิบนะคะราคาประกันอยู่ที่60 บาทราคากลาง52 บาท 33 สตางค์ก็นำมาลบกันก็จะได้อยู่ที่7 บาท 67 สตางค์นะคะก็นำ7 บาท 67 สตางค์นี้ก็คือส่วนต่างนำไปคูณกับปริมาณผลผลิตก็คือ20 กิโลกรัมต่อไร่นั่นเองนะคะก็จะได้อยู่ที่ 153.34 นั่นเองค่ะก็คือตกไร่ละ153 บาท 34 สตางค์นะคะใครมี2ไร่10ไร่ก็นำมาคูณ153นะคะก็จะเป็นจำนวนเงินที่ท่านจะได้รับนะคะ ต่อมานะคะมาดูที่น้ำยางสดนะคะน้ำยางสดราคาประกัน57 บาทราคากลาง51 บาท 5 สตางค์ส่วนต่างอยู่ที่5 บาท 95 สตางค์นะคะก็นำมาคูณ20เหมือนกันนะคะเป็นปริมาณผลผลิตต่อไร่นั่นเองค่ะและก็ได้ออกมาอยู่ที่119 บาท 1 สตางค์นะคะสำหรับไร่ละ119 บาทนั่นเองค่ะสำหรับน้ำยางสดนะคะใครที่มีกี่ไร่นะคะก็สามารถนำมาคูณกับ119 บาทได้เลยนะคะสมมุติ2ไร่ก็นำมาคูณเลย3ไร่10ไร่สูงสุด25ไร่นะคะนำมาคูณก็จะเป็นจำนวนเงินที่จะได้รับอย่าลืมนะคะ เจ้าของสวน 60% คนกรีด 40% นะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยใครที่ได้รับเงินในวันที่ 9 ก็คือวันนี้นะคะสำหรับส่วนต่างยางพารานั่นเองค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำของเดือนพฤศจิกายนให้ดูนะคะ